ซอย เขาพระงาม3/6นะครับ ทางเข้า สำนักสงฆ์ บวรบรรพตหรือสารแดง ตำบลเขาพระงาม นี่เข้ามาบริเวณ สำนักสงฆ์นะครับ ยังไม่เจอใครเลย มีลิงด้วยที่นี่มีลิงด้วย เมื่อกี้มีจุดให้อาหารลิงด้วย เห็นลิงเดินอยู่ อยู่ใกล้ๆวัดทุ่งสิงโตนะ มีวัตถุรูปอยู่บน เชิงเขานี่ องค์ใหญ่เลย ไม่ได้ขึ้นไปนะโอ้โหร้อนแดดเปรี้ยงเลย สำนักสงฆ์ที่นี่ก็มีหลายอาคารนะ มี กุฏิพระก็ จำนวนมากเลย แต่ยังไม่เห็นเจอใครเลย อยู่ข้างในร้อน เมื่อกี้มีถ้ำหนึ่ง เนี่ยไปตรงเนี้ยติดกันเนี่ย อะไรถ้ำช่องลม ถ้ำช่องลมแต่เข้าไปไม่เจอใครเลยไม่ได้ขึ้นไป มีแต่อาคารไม่เจอคนเลย เลยไม่ได้ขึ้นไปชื่อถ้ำช่องลมใกล้ๆกันนี่ครับ มีสำนักสงฆ์นี้แล้วก็ มีถัดไปตรงนู้นก็จะมี อีกสำนักสงฆ์หนึ่งครับ เดี๋ยวไปดูหน่อย ใกล้ๆกันครับตรงนี้ก็จะเป็น สำนักปฏิบัติธรรม แต่ไม่มีคนอยู่ ก็ปิดประตู ใกล้กับสำนักสงฆ์เมื่อกี้เนี่ยนิดเดียวเอง จากทางเข้ามา สำนักสงฆ์ครับนี่ เจอทั้งว่า เห็นมีทางอยู่ ทางสนามมอเตอร์คอร์สครับ นี่สนาม เอาไว้ ซ้อมมอเตอร์คอร์สมอไซค์ครับ มีเข้าแบงค์ นี่ปึ๊บ วนไปโดดเนิน มีหลายหลายเนินเลย นี่แบงค์นู้นอีก นี่เข้าแบงค์ในแบงค์นอกนี่ จริงมันเป็นเขาลูกเดียวกันหมดครับ วัด ทุ่งสิงโตอยู่นู่นแล้วก็ ถัดมาก็ ถ้ำช่องลม นี่สำนักสงฆ์ แล้วก็มีศูนย์ปฏิบัติธรรมไปนู่น จากศูนย์ปฏิบัติธรรม เลยไปนู่นก็จะเป็น วัดเขาพระงามเขาลูกเดียวกันหมดเลยแต่ว่า มันยาวนะครับบางช่วงต่ำบางช่วงสูง ก็มีหลายยอด